Cosmoprof CBE ASEAN Bangkok 2024 เวทีในการนำเสนอนวัตกรรมความงามที่ดีที่สุดจากทุกมุมโลก ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 13-15 มิถุนายน 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่มาพร้อมกับเวทีฝึกอบรมจากผู้เชี่ยวชาญความงาม และผู้นำทางความคิดชั้นนำที่จะสามารถช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ทางธุรกิจ และขยายโปรเจกต์ใหม่ๆ กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างรอบด้าน จนทำให้ Cosmoprof CBE ASEAN กลายเป็นงานที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์เชิงกลยุทธ์สำหรับทั้งกลุ่มซัพพลายเออร์ ผู้ผลิตเจ้าของแบรนด์ ผู้ซื้อ ผู้จัดจำหน่าย ผู้ค้าปลีก และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่สนใจเข้าถึงโซลูชันใหม่ๆ ในการพัฒนาธุรกิจได้เป็นอย่างดีค่ะ
Okay.
Yep.
So tomorrow days,
Yes.
press briefings and the networking for Cosmoprof CBE ASEAN. I'm very happy for we have so many supporters and media friends and all these experts and our buyers to come to join the events. So and today we mark a very good beginning for the June events.
ค่ะเขาก็บอกวันนี้นะคะก็รู้สึก happy มากเลยค่ะที่มีหลาย ๆ ท่านมาร่วมงานกับเราโดยเฉพาะผู้สนับสนุนต่าง ๆ กับสมาคมต่าง ๆ นะคะแล้วก็หวังว่าจะได้มาเจอกันในช่วงของการจัดงานในเดือนมิถุนายนค่ะ Yep.
Okay. For Cosmoprof CBE 2024 this year, we have some special highlights.
อือฮึ
So for Cosmoprof events, we have Cosmo Talks.
อืม
So we have one table discussion for the industry expertise and all the speakers from all around the world.
อือฮึ
And we also have Cosmos on Stage.
อือฮึ
It's live demonstrations for the beauty industry to demo their latest products and technologies. That two is our highlights.
Yes เขาบอกว่ามี2ไฮไลท์สำคัญนั่นคือ Cosmo Talk ค่ะก็คือมีการนำผู้เชี่ยวชาญนะคะมาเสวนาพูดคุยกันบนเวทีแชร์ประสบการณ์ค่ะแล้วก็มี Cosmo on Stage นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ Live Demonstration ก็มีการนำผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าการสาธิตสดบนเวทีนะคะซึ่งก็เป็น2ไฮไลท์หลักๆสำหรับงานในครั้งนี้ค่ะ
Okay, and also we have two different new segments for this year.
Yes.
Food supplement
อือฮึ
and also spa and wellness.
Spa and Wellness
So Sanchai can,
ค่ะ
in Thai.
โอเค
ในส่วนของทางอินฟาร่าคาดหวังกับการจัดงานครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ โอเคครับวันนี้นะครับเป็นวันที่เราเริ่มต้นนะครับเข้าสู่ในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะครับงาน Cosmoprof นะครับอย่างเต็มรูปแบบนะครับโดยในภาพของงานนะครับเรามีความพร้อมอย่างสูงในการจัดงานปีนี้นะครับเห็นได้จากพื้นที่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเกือบเต็ม 100% นะครับโดยผู้ประกอบการนะครับจากต่างชาติเนี่ยนะครับในงานปีนี้เนี่ยให้การตอบรับอย่างล้นหลามนะครับโดยเราใช้พื้นที่เต็มฮ1-4 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับเป็นต่างชาติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 53% เป็นคนไทยอยู่ 47% นะครับโดยรวมของภาพของผู้เข้าแสดงออกร่วมออกงานเนี่ยจะมีทั้งหมด 1,500 บริษัทนะครับ จะเป็นผู้ประกอบการนะครับมาจากส่วนของที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนะครับเป็น finish product และกลุ่มในเรื่องของ supply chain นะครับมีต่างประเทศนะครับเป็นประเทศที่มาในกลุ่มใหญ่ๆเป็น pavilion นะครับถึงประมาณ 4-5 pavilion นะครับจากญี่ปุ่นนะครับจากเกาหลีจากทางด้านจีนนะครับและจากทางด้านอิตาลีนะครับเรียกว่าในส่วนกิจกรรมต่างๆนะครับโดยปีนี้เนี่ยกิจกรรมความพร้อมนะครับเราพร้อมกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับไม่ว่าจะส่วนในเรื่องของ การที่จัดสัมมนาต่างๆนะครับการเสริมกิจกรรมใหม่ๆนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในเรื่องของ Spa Wellness นะครับแล้วก็เรื่องของสัมมนาวิชาการต่างๆนะครับแล้วก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับให้ ร่วมนะครับมองถึงการที่เข้าไปในร่วมงานนะครับร่วมผลักดันอุตสาหกรรมความงามของไทยนะครับให้เสริมให้แข็งแกร่งในอาเซียนนะครับวันที่ 13-15 มิถุนายนนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
I would invite all of you in Bangkok, in Thailand, and also ASEAN's beauty networks players, and to join the events and in this June 13 to 15, 3 days at QSNCC.
ค่ะเขาก็บอกว่าเชิญชวนนะคะก็ทั้งเป็นผู้ประกอบการในไทยแล้วก็ในอาเซียนแล้วก็ทุกประเทศเลยค่ะสามารถมา ร่วมงานกันได้นะคะ 13-15 มิถุนายนที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะก็จะได้มาอัปเดตในเรื่องของข้อมูลแล้วก็ มารับความรู้ที่ดีกันไปค่ะ
เอต้านิวครบสบทุกข่าว